โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ ภูทับเบิกแล้วนะครับ นี่ครับกางเต็นท์ของเรานะครับ เสบียงอาหาร พร้อมครับ ครับ วันนี้เราก็มา จะไปขับรถด้วยนะครับ อ๋อดูบรรยากาศครับ ดูบรรยากาศครับ เราให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่เป็นเต็นท์เราครับ เป็นครอบครัวใหญ่กว่าชาวบ้าน ครับ
เอางวงไปมันจะเลิกไหมจะได้เอาลูกเก่าไปเอาสองลูก
โอ้มันน่าจะเลอะครับ
พูดอย่างนี้เอาไปดีกว่า
โอ้ใส่ไปเถอะ
<laughs> นี่ครับ ทีมงานนะครับ
มา
ดู
เดี๋ยววันนี้เราจะไประเบิดขี้เลนกันฝ่าย ตรงนี้น่าจะมีขี้เลนชัวร์ครับ
ไหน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 โอ้โหได้ลงช่อง YouTube หน่อย อ้าววันนี้ มายังพรนะครับปะทะ
ครับ
อะไรมรดก
มรดก
มายังพรปะทะมรดก
นะครับ
แชมป์ระหว่างแชมป์นางหยองกับแชมป์มายังพรเจอกัน
ฉันนางหยอกเขา
อ้าว อยู่มายังพรเดี๋ยวได้ไปได้แชมป์นางหย่อง อยู่เขาเขียวไปได้แชมป์มายังพรอีก <laughs> สลับกันอีกนะ อ้าวนี่ครับโอ้ดูบรรยากาศครับ นะครับ สวยครับโอ้ดูริ้วนู่นดูริ้วนู่นนะครับ ริ้วหมอกครับดูริ้วหมอกโอ้ไปแล้ว อ้าวนี่นะครับที่ภูทับเบิก ไม่มีใส่ขวดไปขายนะครับต้องมาดูเอาเอง
ทิ้งไว้ในรถเลยดีกว่าเดี๋ยวหาย
ตามมาครับตามมาครับ อ้าว ตื่นครับตื่นครับ นี่นะครับเป็นเต็นท์ ของ นายโอโซตึงเปี้ยครับ ยังไม่ตื่นเลยครับ สีภรรยาของพี่โอก็ทำกับข้าวไว้อยู่ มีไข่จะให้โดบไข่อย่างเดียวเลยเนี่ย ตื่นแล้ว
โอ้
โอ้
โอ้ทะเลหมอก
เดี๋ยวเข้าไปดูในเต็นท์ของผมกันนะครับอันนี้เป็นเต็นท์ขนาด8 ถึง 10 คนนอน ห้องปฏิบัติการลับ โอ้ มีตัวน้อยมาด้วยเห็นไหม โปครับบ๊ายบายโอตาใสแป๋วเลยอะเป็นยังไงครับมันหนาวมันนอนสบายหรือว่ายังไง ทีเด็ดครับทีเด็ด อ้าวไอพี่โม่เป็นไงบ้าง สบายดีไหม ฮะ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ภูทับเบิกและกำลังจะเดินทาง ไปขึ้นยอดดอยผาตัดนะครับ ทีมงานนะครับ เดี๋ยวเราไปรอชมกันนะครับว่าเป็นยังไง ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราจะลงทับเบิกด้วยการฟรีรันหรือการ ขับด้วยรถ ไปนะครับผม ไปชมกันเลยบาย นี่ครับตอนนี้มา รวมตัวกันนะครับ ด้านล่าง ที่ห้องพักที่ภูทับเบิกนะครับเดี๋ยวกำลังจะลงเขาไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเป็นยังไง ครับทางภูทับเบิกนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ ดูครับหมอกตลอดสองข้างทางนะครับ โอ้
นี่ยังฟรีร้านน้อยน่ะ
ครับ
ไปตากโอ้โหหนักกว่านี้
เมื่อยตูดเลยครับ
ยืนแล้วยืนอีกอ่ะ
เดี๋ยวไป รวมพลกันนะครับ ทำอะไรพี่แป้ง ว้าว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 ยาฮู เป็นไงบ้างครับ เหนื่อยไหมครับ
โอ้นี่ เหนื่อยตูดมากเลยครับ วิ่งฟรีรันมา
ว้า ได้ข่าวว่าชีวิตชวาดมากเลยโอ้ลีลาเด็ดมากเลยครับ
แรงครับรถเขาแรง
เอาเนี่ยครับ เดี๋ยวตอนนี้เราถึงบ้านเขกน้อยแล้วครับผม
ตุนเสบียงครับตุนเสบียง
มาหาของกิน ข้าวเหนียวคนละห่อใช่ไหม โอ้โห นี่ครับ ไก่ครับไก่
พี่ปีเป้ใส่เป้ไม่มีหมดเลย
เอาไปรวมกันทีเดียว โอ้โหนี่ครับโอ้แย่งกันเลยครับ วันนี้ โดนลุมครับแม่ค้าโดนลุม
เอาหนึ่งไม้ข้าวเหนียว
เอาส้มตำไหม
เอารวมๆกันไปก็ได้
รวมๆ เดี๋ยวพี่เขาจะไปเปลี่ยนชุดมาเชือดนะครับ
เลยพี่
ครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับวันนี้คาดว่า
ยิ้มไว้ในใจอย่างเดียวตัวเพ่งบอกไม่ได้ ไม่กล้าบอก มันจะเสียความรู้สึก
อุบเป็นความลับครับ เดี๋ยวรอชมเลยครับผม
ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเบนซ์ดินระเบิดด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม